กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปจากช่องนะครับ
ตลอดชีวิตการทำงานที่ผ่านมา เราอยู่กับไก่มากกว่าคนเสียอีก ตั้งแต่เช้ามืดจนค่ำมืด เสียงขันของไก่กลายเป็นนาฬิกาชีวิต กลิ่นของโรงเรือน เสียงฝีเท้าในเล้าไก่ เป็นสิ่งที่คุ้นเคยมานานหลายสิบปี แต่วันหนึ่งเสียงนาฬิกาไม่ได้ปลุกให้ไปทำงานอีกต่อไป เราถอดรองเท้าบูทวางหมวกไว้ แล้วถามตัวเองเบาๆว่าหลังจากนี้เราจะไปทางไหนต่อดีสำหรับบางคนอาจมีแผนไว้แล้ว เปิดฟาร์มเล็กๆ ทำเกษตรพอเพียง หรือใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัว แต่สำหรับอีกหลายคนที่ยังไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้า ชีวิตหลังเกษียณอาจเหมือนสนามโล่งที่ยังไม่รู้จะเริ่มวาดภาพยังไง แท้จริงแล้ว การเกษียณไม่ใช่จุดจบของการทำงาน แต่มันคือการเริ่มงานใหม่ งานที่เราเลือกได้เอง ไม่ว่าจะเลี้ยงไก่ต่อ ปลูกผักทำสวน หรือเพียงแค่ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกเช้า